สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม เช้านี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์ที่ 11 สิงหาคม 2568 นะครับ เช้านี้ก็ มาตามดูต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ ซึ่งผมได้มีการ มา ฉีดพ่น เติม ธาตุอาหารเสริมให้ เป็นการมา ฉีดซ้ำนะครับ ฉีดซ่อม ก็เนื่องจากว่า ตอนที่ผมพ่น ธาตุอาหารเสริม รอบก่อนๆนะครับ มันก็จะมีบางกิ่ง ที่เข้าสีเขียวช้า ผมก็เลยมาซ่อมนะครับ ก็ฉีด พ่น ผ่านไปเมื่อ 4 วันที่ผ่านมานะครับ ตามที่มาดูก็ เริ่มที่จะขยับนะครับ ขยับเป็นใบที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็เริ่มที่จะเข้าสีเขียวนะครับ มาดูกันนะครับ ก็ใช้เป็น ลักษณะของคีเลตนะครับ คีเลต ซึ่งมี ธาตุอาหารเสริมอยู่ ประมาณ 6 ตัว ก็ตามคลิป ที่ผมได้ นำเสนอไปนะครับ เมื่อ 2 วันที่ผ่านมาก็ มาหว่าน ผงยิปซัมนะครับ ผงยิปซัมหว่านให้ที่โคก ในผงยิปซัมมันก็จะมี ธาตุอาหาร ก็จะมีแมกนีเซียม แล้วก็กำมะถัน แล้วก็แคลเซียมนะครับ ผมหว่านให้ไป เนี่ยเมื่อ 2 วันที่ผ่านมานะครับ เมื่อคืนฝนก็ตก ตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีแสงแดดออกมาบ้างนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะตกหรือเปล่านะครับ เมื่อคืนตก ก็ถือว่ามีความชุ่มนะครับ ก็ไม่ได้ให้น้ำเนาะ มาดูใบที่ผมได้ให้ดูเมื่อคลิปก่อนๆนะครับ จากอาการที่ใบเขาเหลืองเนาะ เนี่ยสังเกตดูกลุ่มนี้นะครับ เป็นใบนี้ ชุดนี้เลยนะครับ แต่ก่อนใบมันจะเล็ก ใบเล็ก แล้วก็เป็นใบบางนะครับ ใบบาง ตอนนี้ขยับขึ้นเป็นใบที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็มีความหนานะครับหนาขึ้น อันนี้ก็เริ่มที่จะเข้าสีเขียวนะครับ เป็นใบที่ใหญ่ใหญ่แล้วนะครับ เนี่ยอันนี้ก็ทยอยเนาะทยอยขึ้น ทยอยโตขึ้น เนี่ย นะครับเริ่มดีขึ้น มันก็จะมี ที่เหลืองอยู่บ้างนะครับ ที่เหลืองอยู่บ้างอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็โตขึ้นนะครับ โตขึ้นเหมือนกัน ค่อยๆขยับเนาะ เนี่ยแบบนี้ ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้น ดูสภาพ รวมๆก็จะมาสังเกตเห็นยอดประธานนะครับ ยอดประธาน มันจะขึ้นคู่เนาะ ขึ้นคู่แบบนี้นะครับ เหมือนกับตัว V ดูนะครับ มันจะมีกิ่งหนึ่งที่ขึ้นไป เดี๋ยวแดดออกนะครับ ให้มีแสงแดด มากกว่านี้ก่อน ผมจะมาตัดกิ่งล่างนี้ออกนะครับ กิ่งที่อยู่ข้างล่างเนี่ยตัดออก ให้ขึ้นกิ่งเดียวนะครับ เนี่ย ยอดประธานนะครับ ยุงเยอะ <laughs> ขนาด7 โมงแล้วยุงยังมีนะครับ อากาศมันครึ้มเนาะ หว่านผงยิปซัม เติมอาหารรองเสริมให้นะครับ ดูสภาพทั่วไป เนี่ย ถ้ามองมุมนี้นะครับมันจะชัดเจนนะครับ เนี่ย ตัดกิ่งตรง กิ่งบนนะครับกิ่งบนที่มันขึ้นไปนะครับ ให้เก็บกิ่งที่มันแยกออกมาฝั่งนี้ไว้นะครับเพราะว่ามันกิ่งใหญ่ ดูเหมือนจะสมบูรณ์กว่าเนี่ยตัดตรงที่มันขึ้นไปตรงนั้นนะครับตรงเป็นง่ามเนาะตัดออกนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตัดเนาะตอนที่แดดออก เนี่ยดูสภาพทั่วไปนะครับ สภาพทั่วไป เขา จะมีใบที่เริ่มสมบูรณ์ขึ้นนะครับ ดูหลายๆมุมเนาะ มุมนี้นะครับ มันจะย้อนแสงนิดนึง มันย้อนแสง ดูฝั่งนี้ นี่ครับฝั่งนี้ก็ยังมีติดเหลืองอยู่บ้าง แต่มันก็เป็นใบอ่อนนะครับเป็นใบอ่อน อาหารรองเสริมเนาะอาหารเสริม รอบสองนี้นะครับ ผมก็จะไม่เติมแม็กนะครับ ซึ่งเป็นทางใบ มันจะมีธาตุอาหารประเภทเหล็กเนาะเหล็กแมงกานีสสังกะสี ทองแดง โบรอน โบลิบดีนัมประมาณนี้ครับมีอยู่ 5-6 ตัวนะครับ ดีขึ้นนะครับดีขึ้นเลย ถือว่า กำลังเข้าสีเนาะเข้าสีเขียว อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมก็มาตัดกิ่งแขนงเนาะกิ่งแขนง ที่มันขึ้นนะครับ ขึ้นตรงนี้ขึ้นเยอะนะครับ ก็ตัดออก กิ่งแขนงที่อยู่ตามลำต้นเนี่ยมันก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง ที่เป็นตัวแย่งอาหารเนาะแย่งอาหารจากกิ่งหลักนะครับ อันนี้ก็ขึ้นมาอีกแล้ว ผมก็ไม่เห็นเนาะรอบก่อนเนี่ยกิ่งนี้นะครับเนี่ยควรจะตัดออกนะครับ เดี๋ยวมีแดดออกก่อนเนาะ มาตัดยอดประธานแล้วก็ตัดกิ่งนี้ออกนะครับ แดดออกแล้ว มันก็จะ เริ่มที่จะ สดใสขึ้นนะครับ ทุเรียนเจอแสงแดดเนาะมันก็จะ เริ่มที่จะปรุงอาหารได้นะครับ อีกหน่อยใบมันก็จะผึ่งเนาะ ใบจะผึ่งขึ้นนะครับ สภาพทั่วไปก็เริ่มดีนะครับ ดีขึ้นแล้ว สำหรับ ผงยิปซัมนะครับ ผงยิปซัมก็จะมีเพื่อนๆมีท่านผู้ชมสอบถามเข้ามานะครับ เกี่ยวกับผงยิปซัมหาซื้อได้ที่ไหน ผมเองก็ไปหาซื้อ ตามที่ผมผ่านมาผ่านไป ผมผ่านไป3จังหวัดไม่มีนะครับไม่มีเลย ผงยิปซัมนะครับ ผงยิปซัมที่ใช้ในการเกษตร ผมก็เลยได้สั่ง ที่ ลาซาด้านะครับ สั่งที่ Lazada ให้ เขาก็มาส่ง แต่ค่าจัดส่งมันอาจจะแพงนิดนึง เพราะว่ายิปซัมเนี่ย จะมีน้ำหนักนะครับน้ำหนักถุงหนึ่งก็25กิโล ค่าจัดส่งก็เท่าตัวนะครับเท่าตัวเลย ถุงหนึ่งก็250บาทเนาะ นี่ครับ โอเคนะครับ โอเคดีขึ้น เดี๋ยวก็ รอดูนะครับ รอดูว่ามันจะเป็นอย่างไรเนาะ ก็ไม่ต้องไปฉีดบ่อยนะครับ ต่อไปนี้ไม่ฉีดบ่อยเพราะว่าผมเติมเป็นผงยิปซัมให้แล้วก็ เติมอาหารเสริมเพิ่งผ่านไปได้4วันนะครับ เราก็ต้องมาดู ให้เวลาเขานิดนึง ไม่ไปฉีด ซ้ำบ่อยนะครับเดี๋ยวฉีดซ้ำบ่อยมันจะมีปัญหา เดี๋ยวใบอาจจะไหม้ได้นะครับ ไหนๆก็ มาดูต้นนี้แล้วก็แวะมาดูต้นนี้ด้วยเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นจัน7เนาะจันทบุรี7หลังจากที่ตัดแต่งกิ่งให้ตัดบางนะครับจากเดิมที่เขาขึ้นห่อลำต้นเราตัดบาง มันก็จะมีเป็นแผงเป็นแผงคือที่ขึ้นไปเหมือนกับกิ่งข้างเนาะ เป็นแผง ต่อไปก็มาสับเป็นหว่างนะครับ ก็รอให้เขาโตกว่านี้เนี่ยนิดนึงนะครับมาสับออกสับเป็นหว่างเป็นหว่าง เขาก็จะออกมาแบบนี้นะครับเนี่ยเป็นยอดที่ออกมาแบบนี้ อีกหน่อยยอดพวกนี้มันออกมา ใบมันก็จะเยอะนะครับ ถ้าดูอย่างนี้มันก็ห่างเนาะมันก็เป็นแบบ หลงเหลง ต่อไปมันใบใหญ่ขึ้นมันจะหนานะครับมันจะหนา ถือว่าดีขึ้นนะครับ สวยงามขึ้น เป็นลักษณะชะลูดเนาะ จากที่ แก้ไข ลำต้นตัดไป 2-3 รอบ จนมาได้ประมาณนี้ตอนนี้ก็พุ่งนะครับพุ่งก็รอแต่ใบใหม่ออกมา ต้นนี้ก็เหมือนเดิม ใบเยอะไป ก็ตัดแต่งกิ่งอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่เนื่องจากว่า เขาแทงยอดบ่อยเนาะแทงยอดบ่อยเป็นชะนี แทงยอดบ่อยมาก นะครับเนี่ยเดี๋ยวแทงออกมานะครับแทงออกมาแทงออกมา สมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์ เดี๋ยวผมต้องมาตัดหญ้าเนาะตัดหญ้าออกนิดนึงเพราะว่าฝนตกนะครับฝนตกเขาอาจจะได้รับ ความชื้นมากเกินไป ก็จะพยายามมาตัดออก ให้แดดส่องนะครับแดดส่อง สวยมาก ชะนีน้อยเนาะ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับผม ก็มาตามดูนะครับผลของการฉีดพ่นเกี่ยวกับอาหารรองเสริม เป็นการมาฉีดซ่อมนะครับฉีดซ่อมให้กับทุเรียน ทุเรียนที่มีอาการใบเหลือง ยังไม่เข้าสี เต็มที่นะครับ เข้าสีช้านิดนึง ทำคลิป เหมือนกับคลิปก่อนๆนะครับเดินมาดู 2-3 ต้น ที่ตรงนี้ ประมาณนี้ครับผม วันนี้นะครับเดี๋ยวผมต้อง ไปกินข้าวก่อนตอนนี้ก็ 7 โมงกว่าๆเนาะ ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมคลิปนี้ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ